ทุกคนเหมยลี่อยากเป็นดรัมเมเยอร์อะเหมยลี่จะทำได้ไหมอะเดี๋ยวไปขอน้องก่อนขอโทษนะคะขอโทษนะคะ อันนี้น้องซ้อมดรัมเมเยอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่พี่ขอแบบอนุญาตลองควงลองทำได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
จริงไหมทำยากไหมอะ
ไม่ยากค่ะ
ไม้จะไม่พังใช่ไหมไอสอนพี่หน่อยต้องทำยังไง
ถ้าเป็นท่าที่หนูจะไปแข่งค่ะก็จะตบไม้ขึ้นค่ะ
อ่า อุ้ย <laughs> กลัว โอเคไม้ยาวมากควงอย่างนี้จับขึ้นอ๋อแล้วไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะหมุนค่ะ
หมุนอุ้ยสวยมากสวยมากโอ้ อุ้ย <laughs> เหมยลี่กลัว <laughs> ทุกคนไม่ใช่อะไรเหมือนจับปากกาเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างงี้นะ
ตบไม้ขึ้นมา
เฮ้ยให้มันแบบแล้วนี้ต้องรวมๆหน่อยเหรอ
ใช่ค่ะ
จับตาดูนะ <laughs> เหรอคะ
ใช่ค่ะบนแต่ว่าต้องมาจับไปข้างล่าง
เดี๋ยว แล้วน้องลองโยนอย่างนี้ได้ไหมอะ
โอ้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาโชว์ได้ไหม โอ้ติดต้นไม้
ทำไมน้องเก่งจังอะอันนี้อยู่มไหนคะ อยู่มสาม
มสามเหมือนกันค่ะใช่
มสามเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ใช่
เราเป็นดรัมเมเยอร์มากี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีแรกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แรงมากถามหน่อยว่าเราเคยแบบเดินงานสายประกวดอะไรอย่างนี้ไหมภายในโรงเรียน
ไม่เคย
อันนี้เป็นแบบครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อะไรพี่อะอยากจะถามว่าปกติเวลาแบบกิจกรรมโรงเรียนใช้อะไรทาตัว <laughs> พี่อยากจะให้เราลองทาครีมพอกผิวพี่ให้หน่อยเผื่อว่า28นี้น้องเอาไปใช้ลองดูรู้จักครีมพอกผิวไหมคะ
รู้จักค่ะ
เคยทาไหม
เคยค่ะ
จริงไหมงั้นพี่ขอลองกับครีมพี่ได้ไหม
ใช่ ได้ค่ะ
โอเคอ่ะพี่ขอให้ลองทาได้ไหมแต่น้องกล้าแสดงออกมากเลยแล้วคือใจดีมากอยู่ๆก็ให้เหมยลี่แบบลองเล่นน่ะเป็นไงบ้างคะจากที่เราแบบเคยประสบการณ์พอกผิวมาก่อน
อันนี้ซึมง่ายค่ะ
ซึมง่าย
ก็เนื้อเบาก็ปรับสีผิวแบบดี
จริงไหมขอเทียบสองข้างให้พี่ดูได้ไหมคะ หุยขาวจริงพี่ถามหน่อยว่าปกติเราพอกผิวที่ใช้พอกอ่ะมันทั้งวันเลยไหมที่เราแบบอยู่ใช้ชีวิต
ไม่ค่ะแป๊บเดียวหลุดเลย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่พี่บอกก่อนว่าครีมพอกผิวที่น้องลองทาไปอ่ะคือมันติดทนกันน้ำกันเหงื่อดีมากๆพี่ก็อยากมาเรียกว่าอะไรดีป้ายยานะคะอยากมารู้ว่าสายดรัมเมเยอร์เนี่ยเขาใช้อะไรพอกผิวใช้ครีมพอกผิวนะคะพอกเวลาแบบงานกิจกรรมโรงเรียนอะไรเงี้ยได้เหมือนกันติดทนจริงๆสอนพี่อีกรอบได้ไหม
ได้ค่ะ